สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้ก็ ขอกับทุบ ส่องพ่อแท้อีกแล้วเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวส้ม หนองถาดาเนาะเดือนสามไม้สามค่ำมันจะแดง แต่ปีนี้จะแดงนะบ่เนาะชนเผ่าผู้ไทยบ้านนาเตอเด้อพี่น้อง เมือง วิลาบุรีเนาะแขวงชนเขตเราติดตามมาส้มกันไปเลยพี่น้อง ทางเข้ามาก็จะมีบอนฝากรถจักรเนาะรถใหญ่เนาะ คนจะเก็บค่าธรรมเนียมเนาะ จากรถใหญ่ มาค่ำแล้วนี่พี่น้องเลย เลิกจะไปงานเดี๋ยวก็มาเนาะ นี่วงดนตรีพวกนั้น ขายบังกะลาม ขายของกินเนาะ ทางเข้าหนองถาดาเนาะ ขายเครื่องพร้อมพี่น้อง ปกติคนจะหลายเนาะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง บ้านเฮานี่แหละ มาแล้วบ่หิวเนาะคันมีเงินเนาะ บ่ได้มาโดนแล้วนี่ก็ แล้วการมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไกลเนาะ เลย เบิ่งเนาะ แข่งแดดขายเลยพี่น้องเอ้ย แดดขายเลยนะ มีขันเนาะไปบูชาเนาะ หนองถาดาอยู่ไหนบ่ได้พี่น้อง อยู่ในเพิ่นบ่มีขายบ่นี่นะ บ่มีบ่อยู่ในเพิ่นบ่มีขายบ่แต่อยู่นอก ซื้อ หมูเด้งบ่พี่น้อง โอ้เทเลอร์นี่นะเทเลอร์ ขอบใจเด้อ ต่างอุดหนุนเพื่อเราเวลาว่านะก็จะซื้อ ซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้เนาะ พี่น้องก็ขายหลายอยู่เนาะ เอาไปกระลาบูชานะต่าง ไปเหลือเนาะ มีการมัดแขนมัดอย่างท้ายมงคอมงคุณพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งกันเลยเนาะ ในพี่น้องเลย
ยาโลโย ลอลี่
แดงว่าน้ำนะแดงว่าปีนี้
ก็ไม่ได้แดงนะบอนะ
บ่แดงช้ำ อ้าวเป็นยังคือบ่แดงนี่แหละเนาะ เอ้ย ว่าบ่แดงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปกติเดินสามไม่สามค่ำมันจะแดงเนาะ พี่น้องมาเที่ยวมาชมเนาะชนเผ่าผู้ไทยบ้านนาเธอพี่น้อง หลายมองหลายบ้านมา นั่นมาค่ำเลยนะนี่ ตอนสายๆแห้งจีลายพี่น้อง ย่างแต่ภายนาเธอเขาบ้านนาเธอเข้ามาก็แปดร้อย เมตรเนาะแปดร้อย เข้ามาค่ำแท้นี่ เออ เก้ามาตอนเช้า นางเข้ามากับไก่ตัวไรพี่น้องเพื่อสิฮอดเนาะ ใช้เวลาอยู่ สาวจากที่ที่เนาะ มาค่ำเลยพี่น้องก็บ่หลายไปเลย เพื่อสิฮอดก็เป็นป่าเนาะ ต้องได้ย่างผ่านป่าเข้ามาเนาะ รถจะฝากไว้อยู่นอก ศึกษาเนาะ ต้นยางใหญ่ ขี่รถจักรมานี่ก็มาค่ำเลยพี่น้อง ห้าโมงเลยคนบ่หลายไปเลยเนาะ ไว้เจ้าธดา
นี้เด็กป้องเด็กดัง
เลยมาฮอดเลยพี่น้อง
อือ
หนองถาดาเขียวปีนี้น้ำบ่แดงจะเขียวลืมเนาะ
เป็นอย่างน้องจึงลืมได้
เป็นอะไร ปกติก็เดินชามเอาไม้ชามข้ามจะแดงเนาะ
สองเฮาเคยไปกราบไหว้ พระธาตุนางลาวให้ฮักยืนนาน
ลอยกับไว้กระบูชา เจ้าธดาเนาะ
เที่ยวสมฝ่ายนาเตอ
ปกติ
น้องทาราเรื่องลือเดือนสาม
พี่น้องก็จะมาหลายมันนี่มาค่ำเลยห้าโมง มาค่ำเลยห้าโมงแรงเลย
สมคำปองกับน้องคนงาม
นี่ พี่น้องมากราบไหว้กระบูชามาเบิ่งเนาะ
น้องนางลืมได้จังได้
ตัวอย่างไป ห้ามเติมก่อน จะไปสัมภาษณ์กันนะ โอ้ย
มือมือแรกคน
นี่มาฮอดแล้วเป็นน้องเอ้ยก้อนเป็น เจ้าขอขมาเนาะ พี่น้องก็เมื่อหลายแล้ว ปกติก็ จะหลายเนาะยามเช้าเนาะ เช้าจะสายเนาะ เมื่อแล้วนะ เดี๋ยวใจ นี่ก็เบิ่งแม่น้ำเนาะ ป่าใหญ่พี่น้อง นี่แหละหนองถาดา บ้านนาเตอเมืองวิลาบุรีเนาะ แขวงสะหวันนะเขต เซมาอยู่ดีมีแห้งเนาะ ปกตินี่น้ำมันจะแดงเนาะฮอดเดือนสามไว้สามค่ำแต่ละปีเนาะ ถ้าบ่แดงก้อนก็ จะแดงน้ำหลังพี่น้อง ตาม การสอบถามพี่น้องบ้านนาเตอเนาะ ล้าง อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นชุกเนาะ
เออวิดีโอเนาะ
อ่าอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องเลย บุญฮอดจอดถึงมื้อนี้เนาะ
ให้ตาย ให้ตาย
นี่นี่แหละหนองถาดาพี่น้อง น้ำเขียวลืมเนาะ ยังเคยตรงดูกมัน
ล้ม
ฮะ
ล้ม
นี่แหละหนองถาดา เออบุญฮอดจอดถึงพี่น้อง หนองถาดานะน้ำบ่แดงปีนี้ อยู่กว้างสมควรน้ำใส น้ำบ่แดงปีนี้พี่น้อง มีตำนานเล่าขานตะกี้เนาะ ต้นขอขมาก็อยู่ถึงพุ่นแหล้วนี่หนองถาดาแท้ๆพี่น้อง เนาะ มาเบิ่งเป็นบุญตาโชคเอาลาภขอพร เขาบอกเข้าใจหลายๆมาตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องพ่อตาแอะเด้อพี่น้อง มาค่ำแล้ววันนี้ก็ พี่น้องจนเมื่อปะไปเลย เนี่ยต้องก็เด้อ พาวเด้ ขอขมาเพิ่นเนาะ